ขอให้ดูที่ปฏิทิน ว่าทำไมปฏิทินของเราถึงมีการจัดซื้อจัดจ้างที่สูงกว่าปกติ ทั่วไป เพราะในแต่ละหน้าของปฏิทินของประกันสังคมเราจะมีชี้แจง ว่าประกันสังคมเราให้สิทธิประโยชน์ในเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งเพราะฉะนั้นในแต่ละเดือน ด้านหนึ่งเป็นวันที่อีกด้านหนึ่งเราก็จะมีข้อความซึ่งจะมีการลงในรายละเอียดในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง
การบริหารงานของสำนักงานประกันสังคมตามแนวความคิดของคนในรัฐราชการปรสิตที่มักจะทำงานง่ายๆแบบมีตังทอนแถมงานนั้นจะมีแนวคิดการแบ่งแยกชนชั้นในสังคมไว้เสมอ เช่น การทำปฏิทินแจกปีละสี่ล้านฉบับงบประมาณปีละห้าสิบกว่าล้านบาทนั้น จะแบ่งการทำปฏิทินไว้สองแบบ แบบแรกจะเป็นแบบตั้งโต๊ะทำเพื่อแจกชนชั้นหนึ่งในสังคม ซึ่งจะมีรายละเอียดต่างๆของประกันสังคมให้เห็น แบบที่สองจะทำแจกอีกชนชั้นหนึ่งรูปแบบปฏิทินก็จะคล้ายๆปฏิทินที่หน่วยงานภาครัฐทำเพื่อแจกจ่ายทั่วไป มีเฉพาะรายละเอียดปฏิทินไม่มีรายละเอียดอื่นๆ